สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมารีวิวในส่วนของตัว TCL 10 Tab Max นะฮะ ตัวนี้จะเป็นรุ่น 4G นะครับ หลังจากที่ได้ใช้งานมาว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ ตัวนี้จะมีขนาดอยู่ที่ 10.36 นิ้วนะฮะ ความละเอียด Full HD Plus นะครับ ตัวนี้ CPU จะเป็นตัว Octa Core นะครับ แล้วก็อย่างที่แจ้งไปครับว่ารองรับ 4G LTE นะครับ ตัวนี้ก็จะรองรับนะครับ Wi-Fi 5 ด้วย ในส่วนของตัวแบตเตอรี่นะครับ จากการใช้งานจริงนะ 8,000 มิลลิแอมป์เนี่ย ก็สามารถใช้ได้ 1 วันได้เต็มๆเลย ถ้าเล่นเกมด้วย Social Network ด้วยนะฮะ อย่างต่ำๆก็ 8 ชั่วโมง ตัวนี้นะครับ มีโหมดสำหรับตัวเด็กมาให้ด้วยนะฮะ ในส่วนของตัว Kid Mode เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตัวสเปคกันนะครับ สเปคเนี่ยจะมีอยู่แค่2สีนะ คือสีฟ้านะครับ แล้วก็สีเทา Android นะครับที่ติดมาเนี่ยจะเป็นในส่วนของ Android 10 นะครับ ตัวขนาดเครื่องนะฮะก็ไม่ได้หนาไม่ได้หนักมากเกินไปนะฮะค่อนข้างจับง่ายถือง่ายทีเดียวนะ อย่างที่แจ้งไปครับ CPU 8 core นะก็จะเป็นในส่วนของตัว MediaTek 8788 นะครับ ก็ใช้งานได้ลื่นไหลนะครับ ไม่ได้ช้าไม่ได้อืดอะไรเลย ความเร็วก็อยู่ที่ 2.0 กิกนะฮะ ส่วนแรมที่ให้มาก็อยู่ที่ 4 นะครับ Internal ที่จะเป็น Memory ก็จะอยู่ที่ 64 จิก แบตเตอรี่ 8,000 อย่างที่บอกนะครับ เป็นชาร์จไว 18 วัตต์ด้วยนะครับ ใช้เวลาชาร์จเนี่ยจาก 0 ถึง 100 อยู่ที่ประมาณ 4 ชั่วโมงนะครับ ส่วน 20 ถึง 100 เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 3 ชั่วโมงครึ่งนะครับ อย่างหน้าจอนะก็อย่างที่แจ้งไปก็ค่อนข้างใหญ่ทีเดียว ส่วนของตัวกล้องนะครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ กล้องหน้านะครับ 8 กล้องหลัง 13 ล้านพิกเซลนะครับ การรองรับเสียงก็ตามมาตรฐานทั่วไป การเชื่อมต่อนะครับ ก็รองรับในส่วนของตัว 4G LTE นั่นเองครับ ของแถมที่ได้มานะครับ จะเป็นในส่วนของตัวปากกา stylus นะครับ ถามว่าดีไหมก็เป็นของแถมมาทั่วๆไปนะฮะก็ไม่ได้แตกต่างจากการใช้นิ้วสักเท่าไหร่ การออกแบบนะครับ ตัวนี้จะออกแบบในส่วนของตัว Unibody คือเป็นอลูมิเนียมเฟรมทั้งเฟรมนะฮะ การจับถือนะไม่ได้ลื่น เพราะว่าที่ด้านหลังของตัวเครื่องครับ จะมีรอยหยักๆ เวลาที่เราจับมันก็จะไม่ลื่นมือสักเท่าไหร่นะครับ ส่วนลำโพงนะครับ เป็นลำโพงสเตอริโอนะครับ มี 4 รูก็จริงนะครับ แต่ว่าลำโพงจริงๆมีแค่ 2 ลำโพงจะอยู่ตรงแถบด้านบนนะครับ ส่วนการเชื่อมต่อนะครับ เป็นพอร์ต USB Type C นะครับ ของปุ่มตัว power ก็อยู่ทางด้านที่ชาร์จเช่นเดียวกัน ส่วนปุ่มนะครับ ปรับปุ่มเสียงเนี่ยก็อยู่ใกล้ๆกันนะครับ ทำให้เวลาที่ต้องการ capture ภาพเนี่ยสามารถ capture ได้ ไมค์นะครับ จะมีอยู่ 2 ตัวด้วยกันนะครับ ใช้ในการตัดเสียง กล้องนะครับจะอยู่ในแนวนอนนะครับ ไม่อยู่ในแนวตั้ง ตัวนี้จะเป็นถาดใส่ซิมนะครับ รองรับซิมแบบนาโนแล้วก็ SD card นะครับ วัสดุฝาหลังนะครับ อย่างที่แจ้งไป ตัววัสดุเนี่ย ผิวสัมผัสนะครับจะไม่ได้เรียบนะครับ จะเป็นการทำให้มีคลื่นนิดหน่อยเวลาจับเนี่ย มันจะจับแบบไม่ลื่นมือเลยนะครับ อันนี้ค่อนข้างจับถนัดมือทีเดียวนะ ส่วนในตัวของขนาดนะครับ ขนาดก็เป็น 10.36 นิ้วนะ อย่างที่แจ้งไป ก็ไม่ได้ใหญ่มากมายนะสำหรับคนที่เคยใช้แท็บเล็ตขนาด 8 นิ้วมา ก็จะรู้สึกว่าใหญ่หน่อยนะครับ แต่พอใช้ไปสักพักหนึ่งก็จะเกิดความชินนะครับ ซึ่งน้ำหนักการถือก็ไม่ได้เยอะมากมายครับ เพราะว่าตัวเครื่องเนี่ยมันมีความบางและความเบานะครับ ตัวซอฟต์แวร์นะครับที่ให้มาเนี่ย จะเป็นในส่วนของตัว Android 10 นะครับ ตอนนี้เท่าที่ผมตรวจสอบก็ยังไม่มีการอัปเดตใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับ ตัวโมเดลนะครับชื่อตัวนี้จะเป็น 9295G นะครับ ตัว Tab Gesture นะครับ Gesture เนี่ยจะมีโดยมาตรฐานทั่วไปของทาง Android อยู่แล้วนะครับ เราสามารถปรับแต่งได้ว่าเราต้องการเอาอะไรมาใช้นะ เพียงแค่ลากไปนะครับ ในส่วนของการโทรนะครับ อย่างที่แจ้งไปว่าแท็บเล็ตตัวนี้รองรับ 4G ฉะนั้นการโทรออกนะครับรองรับแน่ๆอยู่แล้ว สามารถโทรได้เหมือนมือถือทั่วไป การชาร์จนะครับแบตเตอรี่ขนาด 8,000 สามารถชาร์จได้ไวทีเดียวนะ จะชาร์จไวอยู่ที่ 18 วัตต์นะครับ ความเร็วในการชาร์จค่อนข้างเร็วนะ กล้องหลังนะครับมีความละเอียดมากทีเดียวนะครับ เพียงแต่ว่าอาจจะเกิดอาการ lag มั่งนะครับ ระหว่างที่เรายกถ่ายนะครับ ในที่ที่มันมีแสงน้อย แต่ถ้าแสงปกติเนี่ยก็ไม่เป็นไรเลยนะฮะสามารถถ่ายได้ไว อัตราส่วนภาพก็สามารถปรับได้ 3 แบบด้วยกัน มาดูในส่วนของตัวกล้องหน้านะครับ กล้องหน้าเนี่ยมีความละเอียดเช่นเดียวกันนะครับ อยู่ที่ 8 ล้านพิกเซลนะครับ ถ่ายออกมานะ ภาพจะค่อนข้างมีเรียกว่าความ sharp ค่อนข้างสูงเลย ดูจากผิวหน้าเนี่ยกล้านเลยทีเดียวนะครับ คือรายละเอียดนี้เห็นทุกขุมขนเลย ในส่วนของตัววิดีโอนะครับ ก็สามารถใช้งานได้ แล้วก็มีความละเอียดเช่นเดียวกันนะฮะฉะนั้นใครที่ใช้ประชุมออนไลน์อะไรเนี่ย ไม่ต้องกังวลว่าหน้านี่จะเบลอๆนะครับ ชัดแน่นอน แล้วก็นะครับทั้งภาพนิ่งนะทั้งวิดีโอเนี่ยมีฟิลเตอร์มาให้ด้วยนะครับ เกมนะครับในส่วนของการเล่นเกมเนี่ยเท่าที่ผมได้ลองทดสอบนะครับ ก็สามารถเล่นเกมได้โดยไม่ได้มีปัญหาอะไรมากมายนัก อาจจะมีบางเกมนะครับที่จะมีอาการกระตุกมีอาการ lag ให้เห็นนะครับ อย่างเช่นตัวเกม Merfo ที่ผมเล่นอยู่ก็มีการกระตุกชัดเจนไม่ได้นิ่งนะครับ ไม่ได้ smooth เลยนะ ส่วนเกมพวก ROV หรือ Alpha ตัวนี้นะฮะก็สามารถเล่นได้ หรือถ้าใครเล่น Free Fire PUBG นะครับก็สามารถเล่นได้เช่นเดียวกัน ไม่พบอาการกระตุกนะครับ กราฟิกก็จะประมาณนี้นะฮะก็จะถามว่าสวยไหม ก็ยังไม่สุดทีเดียวเนาะแต่ก็เรียกว่าเล่นได้เนี่ยในราคางบเท่านี้นะครับ ราคาตอนเปิดตัว 7,900 ตอนนี้นะครับเท่าที่ผมเช็คล่าสุดเหลือ 4,900 ครับ ถูกมาก ในส่วนของตัวเกมนะครับ อื่นๆผมจะไม่ได้เล่นให้ดูนะ เพราะว่าปกติเป็นคนไม่ค่อยเล่นเกมอยู่บนพวกแท็บเล็ตอะไรอยู่แล้ว อย่างตัวนี้อย่างที่ผมแจ้งไปครับว่าตัว Mer 4เนี่ย ค่อนข้างมีการกระตุกทีเดียว สังเกตดูดีๆนะครับ ตัวละครเนี่ยจะไม่ได้แบบ smooth ไม่ได้แบบลื่นไหลนะฮะ ยิ่งช่วงไหนนะครับที่แบบเครื่องออกอาการหน่วงๆหน่อยเนี่ย คือนี่อืดไปเลยนะครับ ข้อพิจารณานะครับ เนื่องจากว่าความใหม่นะดูนี่ครับ YouTube นะครับ คือไม่ได้เป็นทุกคลิปนะ แต่ว่าส่วนมากเป็น มันจะเป็นเม็ดพิกเซลอย่างเงี้ย ซึ่งก็ไม่แน่ใจว่าเป็นที่อะไรนะครับ ปากกา stylus นะครับที่แถมให้มานะ ในส่วนตัวผมมองว่าไม่ได้ต่างกับการใช้นิ้วเขียนเลยนะครับ คือใช้นิ้วเขียนนะผมว่าสะดวกกว่าด้วยซ้ำนะ อุปกรณ์เสริมนะครับ ประเด็นใหญ่เลยนะ คือเนื่องจากว่าความใหม่ของตัวเครื่องนะครับ มันก็จะหาอุปกรณ์เสริมยากมาก อย่างเช่นเคสเนี่ย ผมอยากจะได้เคสกันกระแทกที่เป็นแบบไม่ใช่แบบตัว cover ครับ ไม่สามารถหาซื้อได้เลยนะ ไม่รู้จะหายังไงละ หาไม่มีอ่ะ ส่วนที่เป็นแบบ cover ก็ไม่สวยเอาซะเลยครับ จะบอกว่าไงดี ไม่สวยไม่พอราคาแพง อันนี้ก็เป็นข้อติใหญ่เลยนะ เพราะว่าปกติผมใช้เคสที่แบบ เป็นเคส bumper กันกระแทกที่ไม่ใช่ cover ครับ เพราะว่าไม่ชอบอะไรที่มันหนาๆนะจะใส่แค่ตัว bumper case อย่างเดียวนะครับ อันนี้ก็เป็นข้อที่ต้องพิจารณานะ ในงบเท่านี้ก็ไม่ต้องคิดอะไรมากนะครับ ถ้าอยากได้แท็บเล็ตราคาถูกๆนะ คุ้มๆมือหนึ่งด้วย ก็แนะนำตัว TCL ไปเลยนะครับ